แม่จุดจุดตุกสันจนโต
อ่ะไปหลับเทียน
ไปดับเทียนอะไรไปจับไป
เอาไปดาว
รถมาเรา
ก็ตะกรอกตะลวด
น้ำตาเทียนมันหกอยู่ใส่
ป้าติดไม่ถึง
วันเติร์เนาะ
เก็ก็
ตัวจันเดอร์
ถอยถอยถอยบังบังบังป้าไปนั่งนู่นป้าไปนั่งนู่น
โอ้ยหยุดใช้
นั่งนู่น
เทปบดดู
เออวินมินไปเช็ค
โอ้ดับอะไรเยอะแยะ
วู้
โนมาเบอร์นี่เกี่ยว
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว Happy birthday ก่อน
เยอะด้วย
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดยาย เอาเบอร์เบอร์ครึ่ง
โอ้ยมองไม่เห็น หายไปไหนดีอ่ะ
อืม
โอ้ยดู
เทียบเราลุยมงนิดนึงเดินเพิ่มขึ้น
บดหน้าบดอะไรเอา
หลังเลี้ยงบ้าน
นั่งลง นั่งตรงนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิด คุณยายนะคะ วันเกิดแม่ครู ห้าสิบสี่แล้ว
ห้าสิบสี่
อืม
ห้าสิบสี่แล้ว
มาที่
ได้เค้กกิน แล้วก็ กินน้ำพริก ผักสะเดา ยาลานดีใจจนได้เป่าเค้ก
น่ากินน่ากิน
ทำเค้ก เออ กิน กัน ในครอบครัว ทำให้แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำเองบ้าง
อืมเอามา
ถอยถอย
เทียนออก
โอ้ ปีนี้ก็ย่ำเย่ปวดหลังปวดเอว ตั้งแต่ไปเดินรำมา ปวดหลัง
โอ้น่ากินจังเลย
โอ้ โอ้
คนหนึ่งก็ปวดขาคนหนึ่งก็ปวดหลังปวดเอว ปวดกระแจะปวดกระจะ มาเด้อมากินเค้กน้ำกัน
โอ้
เยอะ
ฉันกินฉัน
โอ้ช็อกโกแลต
อ่ะทาตตีน
โอ้น่ากินจังเลย
โอ้น่ากินจังเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเอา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 อันนี้ออกเอาอันนี้ออก
เอานี่ออก
เออเอาออกกินไป
มันคือกล้าที่จะ challenge ตัวเองกล้าที่จะ challenge comfort zone กล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองกลัวจนเป็นนิสัยกล้าที่จะทำอะไรนอก comfort zone ของตัวเอง
โอ้อร่อยอร่อย
ทำสิ่งที่คนอื่นมองว่า
อีสานฟังเห็นไหม
Oh no! You are lost!
เค้ก กินข้าวนำกันเด้อกับน้ำพริก แซ่บแซ่บผักสะเดา
ได้แล้ว
ในยายอันหนึง ไหนของยายค่ะไม่มีจอน
นี่ของยาย
เออขอบคุณครับ
นะ
น่ากินจังเลย
ไม่
พอแล้ว
น้ำพริก ปลาทูเค็ม
อย่าเอาช้อนตักเอา
อยากอยากนะ ผักสะเดา
เออ เออ
แซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
เซฟดังเมล น้ำปลา
อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินอันนี้ด้วย
กินอันไหนด้วยมองเห็นยายไหมครับ
ไม่เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
เห็นครับ ยายกินพริก
ยายกินพริกวันเกิดยายยายก็ต้องกินพริก
ดัวข้าว
ยายกินปลา ยายกินผักด้วยกินน้ำแกงด้วย
ไม่กินลงน้ำเก่งนะ
บอก
ยายกินปลาด้วย
โอ้ในไก่
อืม ยายผมจะกินข้าว
ดูให้แม่นายป้อนกินกับ เค เอฟ ซี
กินเป๊ปซี่
ถอยถอย บัง บังกล้อง
ผมหิวชอบ
บัดบัดบัด